สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมออฟนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันนะ ประจำวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ หุ้นของวันที่ สิบ นะ ส่วนรายการเราก็ไปลงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถเก็บหุ้นที่ติดใน compare ในรายการหุ้นเด่นรอบวันเนี่ย หุ้นตัวไหนเป็นขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถ บันทึกไว้ได้เลยนะ แล้วก็ทำการบ้านนะ เอาไว้ทำการบ้าน เอาเฉพาะขาขึ้นนะครับ sideway ขาลงไม่ต้องเอานะ เอาขาขึ้นที่ชัดเจนนะไปทำการบ้านกัน แล้วก็เทรดกันอยู่ใน ช่วงที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เพราะว่าการเทรดในช่วงเทรนขาขึ้นจะได้กำไรง่ายที่สุดครับ วันนี้มีหุ้นติด compare มาทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกันเลย ติดมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีปิดลิงก์ไป สอง ตัวด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นกันเลย แต่ก่อนไปดูนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Money Hero มีปุ่มกดสมัครแล้วนะครับ หรือว่าปุ่มจอยนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับ สามารถกดปุ่มสมัครได้เลยนะฮะที่ข้างๆปุ่มกดติดตามนี่แหละครับ เพื่อนที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับ ก็จะได้รับหุ้นการบ้านนะครับ หนึ่งชุด แล้วก็มีวิเคราะห์ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กลางสัปดาห์ด้วยนะครับ เป็นคลิปนะหนึ่งคลิป แล้วก็เร็วๆนี้จะมีซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตที่จะทำโดยอาจารย์พืชนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับที่เพื่อนๆกดสมัครสมาชิกกับเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูหุ้นกันเลยดีกว่า หุ้นตัวแรกที่ติด compare เข้ามานะครับ ก็คือ ดี ซี ซี วันนี้ทะลุ high ขึ้นไปได้ที่ สองจุดห้าหก เนาะ ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นต่อไปนั่นเองฮะ เห็นไหมว่าหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นมันก็ยังจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่ามันจะมีการพักเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เบรกมา เบรกช่วงนี้มานะครับ ช่วง ราคาที่เบรกมา สองจุดสองแปด เนี่ย แล้วก็มาออกข้างนี่ ออกข้างตั้งแต่วันที่ แปด เดือน เจ็ด เลยนะ เพิ่งมาเบรกอีกทีหนึ่งวันที่ สิบ เดือน แปด เห็นไหม เดือนหนึ่งนะฮะ ออกข้างอยู่ตรงนี้เดือนหนึ่งเลยทีเดียว นะ ก็ต้อง ใจเย็นนะครับ ถ้าเป็นหุ้นขาขึ้น ถ้ายังไม่เสียทรงยังไงก็จะกลับขึ้นไปได้ครับ ต่อไปนะครับ เอส พี ซี จี เอส พี ซี จี ก็ มีลักษณะเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะเนี่ยมีการยก high ครับ ยก high ชัดเจนนะ low low ล่าสุดของเขานะ ก็อยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับ ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นี่คือ low ล่าสุด ช่วงที่ทิ้งลงมารอบนี้ หลังจากที่เบรกไปแล้วทิ้งลงมาเนี่ย ราคาก็ไม่หลุดจนเสียทรงนะครับ ก็มีการดีดกลับขึ้นไปได้ เออ ตอนนี้ก็กำลังจะไป test high ละที่ ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ ต่อไป เอส ที ซี นะ หาดทิพย์นะครับ คุณโคกวันนี้ทะลุ ทะลุไปแล้วแนวต้าน ตอนนี้ เอส ที ซี เนี่ยยืนยันการเป็นขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆก็ยืนยันมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วและวันนี้ก็ขึ้นต่อ ตอนนี้ราคา ยี่สิบจุดแปด นะ ถ้าจุดราคาปัจจุบันนะครับ แล้วก็จุดที่เบรกขึ้นมาเนี่ยก็ห่างกันพอสมควร แบบนี้อย่าเพิ่งตามนะ เออ มันจะเป็นการไล่ราคาจนเกินไป เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเห็นราคาแบบนี้กลัวเสียโอกาสแล้วคุณรีบซื้อเข้าไปเนี่ย ร่วงครับ ถ้ามันร่วงร่วงลงมาเนี่ย แล้วมันเหวี่ยงลงมาใกล้ๆแนวรับที่เป็น low ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ย คุณจะเริ่ม ทำอะไรไม่ถูกนะ แล้วจะเริ่ม อยู่กับพอร์ตแดงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเสียโอกาสครับ ถ้าเขาจะขึ้นก็ให้เขาขึ้นไปเลย ให้มันจบเกมไปเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาพัก อันนั้นคือโอกาสของเราครับ การพักตัวของราคาจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ วางแผนเข้าไปเทรดครับ ต่อไปนะครับตัวที่สี่ อี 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 ก็ หลังจาก breakaway gap ขึ้นมาก็เป็นขาขึ้นต่อนะ เนี่ย breakaway gap ชุดแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นพัก แล้วก็ขึ้นใหม่ นี่ขึ้นมาอีกแล้วสำหรับ อี อี ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ ห้า ข้ามนะครับ เพราะว่าเป็น Warrant เดี๋ยวไปดูตัวที่ หก กันเลย ที เอช คอม ที เอช คอม ก็เนี่ยฮะเป็นทรงขาขึ้น ชัดเจนฮะ เห็นไหม ราคาพักตัวชุดนี้ไม่หลุด low ก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการสวิงกลับขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถทำ high ขึ้นไปได้ วันนี้นะครับเอ่อจริงๆทำ high มาแล้วแหละ วัน วันที่หกนะ วันที่หกเดือนแปดทำ high ข้ามขึ้นมาแล้ว แต่ว่าวันถัดมาวันที่เจ็ดก็คือพักนะครับ วันนี้ขึ้นทำ high ต่อ นี่คือ high ล่าสุดของเขา นี่ฮะ ยืนยันการเป็นเทรนขาขึ้นครับสำหรับ ที เอช คอม ตัวถัดไปนะครับ เอ เจ เอ เจ ก็ยังรักษาการเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่นะ ถึงแม้จะมีการทำ low ขึ้นย่อยก็ตามนะครับ วันนี้ขยับขึ้นมาทดสอบ high นะ high ของเขา สิบแปดจุดแปด นะครับ วันนี้ทดสอบขึ้นมาแล้วนะ เป็นการทดสอบ high ขึ้นย่อยแหละ ถ้าทะลุขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ มีลุ้นที่จะเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ แปด ดับเบิลยู ไอ ไอ เค โอ้โห วันนี้ breakaway gap ด้วยนะ อือหือเบรกขึ้นไปเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มี breakaway gap ไหม ไม่มีเนาะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นการเปิด gap ขึ้นไปสวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามาสูงขนาดนี้นะ มันน่าจะเป็น runaway gap แล้วล่ะ เออ สวยครับ สวยสวยเนี่ย น้องเนิร์ดขายไปแล้ว ที่ดูในรายการของน้องเนิร์ดนะ ขายไปแล้วที่ สองจุดศูนย์สี่ นะครับ ตอนนี้มา สองจุดสองแปด เลยนะ นี่คือหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มันก็จะยังจะคงขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่เสียทรง อันนี้ก็เตรียมตัววางแผนเล่นได้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู ไอ เค เค ตัวถัดไปตัวที่ เก้า บี ดับเบิลยู จี บี ดับเบิลยู จี ก็ยังไม่เสียทรงขาขึ้นครับ วันนี้ก็มีการ กลับตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงเลย กลับตัวมา สอง วันละ วันที่ วันศุกร์ที่แล้วนะ วันศุกร์ที่แล้วกับวันจันทร์วันนี้นะครับ กลับตัวขึ้นมา สอง วันละกำลังจะผ่าน high ที่เป็น high ย่อยคือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ไปได้ วันนี้ปิดจอเลย พรุ่งนี้มีโอกาสเปิดโดดข้ามนะ แล้วก็ไป test high ล่าสุดของเขาที่ ราคา ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ ต่อไปนะครับตัวที่ สิบ ศุภาลัยก็มาด้วย ศุภาลัยเนี่ยยังนะครับ ยังไม่ใช่เทรนขาขึ้น เขาแค่อยู่ในช่วง sideway อยู่ ให้ราคาสามารถผ่าน high จุดนี้มาได้ก่อน สิบเจ็ดจุดหก เนี่ย ถ้าราคาข้ามมาได้นะ ถึงจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นได้ครับ สิบเอ็ด เป็น เอ็น อี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น อี อาร์ Warrant หนึ่งนะครับ ไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปตัวที่ สิบสอง ไอ พี โอ้โห ไอ พี ก็สวยครับ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนฮะ ตอนนี้ก็หลังจากที่มีการเสียทรงอ่ะ เห็นไหม ชุดนี้นะครับ นี่คือการเสียทรง เดี๋ยวผมทำคลื่นย่อยให้ดู เนี่ยฮะ บริเวณนี้ขึ้นมาพักตัวนะครับ แล้วก็ทำ high ขึ้นไปได้ ทำ high ขึ้นไปได้ อ่า ชุดนี้สวยเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีการทิ้งตัวลงมาหลุดครับ หลุด high low ก่อนหน้า เห็นไหม หลุด high low ก่อนหน้าแบบนี้คือเสียทรงแล้วนะครับ การเด้งขึ้นก็มีโอกาสเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ แต่ว่าการเด้งขึ้นของเขาเนี่ย มันลงมาแล้วไม่หลุด low เห็นไหม ไม่หลุด low ไม่หลุด low ชุดนี้นะครับ ไม่หลุด low ที่ แปดจุดห้า แล้วเขาสามารถดีดกลับขึ้นไปทำ high ได้ อ่า ชัดเจนนะครับ เห็นไหม ก็ดีดกลับขึ้นไปทำ high ได้ แปลว่านะครับ การเสียทรงตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมฆะไปแล้วนะสำหรับ ไอ พี สามารถวางแผนเล่นต่อได้นะ เพราะว่าเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วถ้าลบเส้นนี้ออกนะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เฮ้ย นี่มันอะไรครับ ไหล่ หัว แล้วก็ไหล่ อ่า เป็นลักษณะคล้ายๆกับการกลับตัวแบบ head and shoulder นั่นเองนะครับ เป็น inward head and shoulder นะ เพราะว่ามันกลับหัว ก็คล้ายๆนะ ถ้าตาม pattern แล้วนะ ก็ต้องมีการ เขาเรียกว่า throwback กลับมานะครับ ต้องมีการ throwback กลับมาหน่อย กลับมาสัมผัสแถวๆจุดที่ break ไปนะครับ หรือว่ากลับมาสัมผัสแถวๆจุดที่เป็น neckline นะครับ ก่อนที่จะตวัดตัวกลับขึ้นไปสำหรับ ไอ พี อันนี้สวยเลยครับ ต่อไปตัวที่ สิบสาม ครับ ตัวที่ สิบสาม ก็ อาร์ บี เอฟ เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง sideway ของเขาอยู่นะครับ แต่ดูทรงแล้วนะ น่าจะกลับตัว ลักษณะการกลับตัวเป็นการเบรกขึ้นย่อยนะครับสำหรับนักเรียนนะนักเรียนที่เรียนในคอร์สก็จะจะคุ้นเคยกับคำนี้ดีนะครับ การเบรกขึ้นย่อยชุดนี้นะ ลองวางแผนเล่นกันได้นะครับเนี่ยฮะ การทะลุเบรกขึ้นย่อยขึ้นมา มีโอกาสขึ้นไป test high ได้ได้ถึง สิบเอ็ดจุดสอง เลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับ ไอ ไอ จี อันนี้เป็นหุ้น ไอ พี โอ เดี๋ยวผมขอลงไปดู time frame เล็ก อืม อย่างที่วิเคราะห์กันไว้นอกรอบก่อน ถ้าราคาผ่าน high ที่ ยี่สิบสองจุดหก ขึ้นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นขาขึ้น อ่า แต่ว่าวันนี้ทะลุ high ไหมเนี่ยฮะ แท่งเขียวยาวขนาดนี้ทะลุ high break away gap ด้วยนะครับ ซึ่งการทะลุ high แบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เขาจะเป็นขาขึ้นต่อไปใน time frame สิบห้า นาทีนะ เป็น time frame เล็กนะครับ แล้วราคาเนี่ยตอนนี้มันมีการพักตัวครับ ถ้ามีการพักตัวแบบนี้ ก็ยังไม่เสียทรง ถ้าเสียทรงแล้วเราถึงจะ cut loss เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดแนว ยี่สิบเอ็ดจุดหก เนี่ย ก็ยังไม่เสียทรง แต่นะครับ แต่ถ้าราคาปิด gap อ่าถ้าราคาปิด gap หรือว่ามีการทับซ้อนกันระหว่างแท่งราคามันมาทับมันมาทับกับแนวแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนะปัจจุบันที่ ยี่สิบสองจุดหก นะ ถ้ามีการทับกันปุ๊บ การขึ้นรอบถัดไปจะเป็นการขึ้นที่ไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากขึ้นสวยๆอย่าลงมาปิด gap และอย่าลงมาทับซ้อนแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนะปัจจุบันครับตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับทิปโก้ตัวนี้เดี๋ยวไปดูที่ time frame day นะครับ time frame สิบห้า นี่ก็แท่งเขียวยาวเลย time frame day เห็นไหมว่าทิปโก้ยังมีลักษณะของเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับเนี่ยมีการยก low ยก high ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้แท่งเทียนแท่งนี้ก็เป็นแท่งเทียนที่ชัดเจนนะครับว่ากลับตัวแล้วนะครับ คล้ายๆกับ bullish engulfing โอกาสที่ราคาจะไป test แปดจุดสี่ห้า และทำ new high ขึ้นไปได้ก็มีสูงครับ ตัวที่ สิบห้า ครับ ซี บี จี วันนี้ ซี บี จี เปิดโดดนะครับ เปิดโดด เปิด gap ขึ้นไปด้วยเห็นไหมข้ามแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ข้ามแนวต้านขึ้นไปได้สวยเลย แต่ว่าปิดไม่สวยแบบนี้ปิดแดง ถ้าราคากลับลงมาปิด gap ได้ก็อาจจะเป็น exhaustion gap นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นแหละว่าอย่าปิด gap เลยนะฮะ <laughs> ส่วนแนวรับที่มีคนหลุดนะสำหรับ ซี บี จี หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ครับ อันนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ตัวที่ สิบเจ็ด เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ เนี่ย วันนี้ทำ high ได้อีกแล้วนะครับ ก็เป็นขาขึ้นชัดเจนนะฮะ วันนี้ทำ high ใหม่ได้ด้วยสวยดีนะครับตัวนี้สามารถวางแผนเทรดได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีของมาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะติด compare มาหลายรอบละ ใครที่มีของแถวๆบริเวณ แปดจุดสองห้า นะเพื่อนๆก็สามารถยก stop loss ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติทุนคุณอยู่ แปดจุดสองห้า stop loss คุณตอนนี้ต้องอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ อ่า ตอนแรกนะถ้าซื้อ แปดจุดสองห้า นะ stop loss คุณจะอยู่ตรงนี้ประมาณ เจ็ด บาท พอราคามันทำ high ขึ้นไปใหม่ปุ๊บคุณก็ยก stop loss ตามขึ้นมานะครับ ตอนนี้คุณยก stop loss เป็นครั้งที่สามละ อืม คุณจะได้ stop loss ที่ เก้าจุดสี่ห้า ถ้าราคาตกลงมาคุณก็จะขาดทุนกำไรนะ ก็คือเป็นการ run trend ไปอะแต่เราไม่รู้ว่าราคามันจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ run trend นะ let profit run ตามไปเรื่อยๆ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ สิบแปด ไอ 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 ตัวนี้เป็น sideway ครับ ยังไม่ออกจากกรอบ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ รอให้ราคามันทะลุเนี่ย มันมีกรอบของมันเนี่ยตรงนี้นะครับ ทะลุ สี่จุดเจ็ดแปด ขึ้นมาได้ซะก่อน มันกำลังสะบัดอยู่นะครับ ถ้าทะลุมาได้ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ แต่ถ้ายังไม่ทะลุตอนนี้ก็ยังคงเป็น sideway ครับ วาย จี จี ติดมาอีกแล้ว โอ้โหทำ high ด้วย เนี่ยฮะ วาย จี จี สวยเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าถ้าราคามันลงมาไม่หลุดจนเสียทรง ไม่หลุดจนเสียทรงนะครับ โอกาสที่ราคาจะทะลุ high ขึ้นไปได้ก็มีสูง เพราะว่าเทรนด์หลักๆคือขาขึ้น คุณจะเห็นว่า วาย จี จี เนี่ยมันลงมาแรงมากนะ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก วันเลยนะครับ หก วันเลย วันที่ เจ็ด ถึงมีแท่งเขียวเป็น engulfing นะลงมาแต่ว่าไม่ถึงแนวรับ แนวรับที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ชุดตอนมันกำลังขึ้นเนี่ย คุณกลัวไม่ได้กำไรคุณรีบซื้อ แต่พอมันทิ้งตัวลงปุ๊บ คุณขาย cut loss ขาดทุน แต่นะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย เวลามันขึ้นเนี่ย แล้วมันไม่พัก มันไม่ย่อ คุณอย่าไปตามนะ เออ ถ้าคุณตามปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณไม่เห็นช่วงเบรกครั้งแรกนะ มาตามช่วงกลางๆ หรือว่าช่วงสูงๆหน่อยเนี่ย คุณก็จะ มีโอกาสขาดทุนสูงนะครับ ถ้าคุณวาง stop loss ไม่เป็น หรือว่าทำ money management ไม่เป็น แล้วช่วงที่ราคาย่อลงมาเนี่ยเป็นจริงๆเป็นจุดที่คุณต้องกล้ารับ ถ้ามันย่อลงมาไม่เสียทรง แต่ลักษณะแบบ วาย จี จี เนี่ยมันทิ้งลงมาแบบนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกล้ารับก็ถือว่า คุณทำตามแผนคุณมีวินัยดีมากนะ เพราะว่า low ของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า เลยทีเดียว ซึ่ง low ชุดนี้ต่ำสุดที่ แปดจุดห้าห้า แล้วพอมันดีดกลับนะ ไปชนแนวต้านเดิมก็เป็น ที พี ที่คุณต้องขายเนาะ วาย จี จี ตอนนี้ก็ยังรักษาสภาพของเทรนเดิมได้อยู่ก็คือขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เข้า list ไว้นะวางแผนได้ครับสำหรับตัวนี้ ตัวที่ ยี่สิบ มอนะครับ มอก็ ต่อเนื่องเลยฮะวิ่งต่อเนื่องเลย โอ้โห ถือว่าร้อนแรงจริงๆนะครับ การทะลุ high ขึ้นมาเป็น breakaway gap รอบแรกเนี่ย ขึ้นมาได้ สอง แท่งเนาะแล้วก็พักตัวออกข้างแค่ สาม แท่งวันนี้ทะลุอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตามมาตั้งแต่ breakaway gap เนาะแนวรับคุณก็จะอยู่ที่ gap ตอนนี้คุณต้องเลื่อน stop loss ขึ้นมานะครับ ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะสำหรับคนที่มีของ ตัวถัดไปนะครับ ยู ที พี อ้าวปิดลิงก์ด้วย ยู ที พี อันนี้มีมีคนมาถามในคลิปด้วยนะว่า <laughs> ซื้อแล้วมันลงทำไงดีนะครับ ลองดูในคลิปนะครับ ถ้าไม่เสียทรง ผมบอกแล้วนะว่าถ้าลงแล้วไม่เสียทรงขาขึ้น มันจะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น จุดซื้อของคุณอาจจะ เสียเปรียบต้นทุนนะครับทำให้เวลาราคามันทิ้งลงมาปิดฟอร์เนี่ยคุณก็เลย เกิดใจสั่นนะ แต่ตอนนี้นะครับราคามันกลับขึ้นไป test high แล้ว กลับมาเกือบถึงถึง high เดิมที่ สิบสามจุดหก แล้วนะฮะ ตอนนี้ปิดที่ สิบสามจุดสาม ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณทำอะไรไม่ถูกนะ แล้วยังดูกราฟไม่เป็นผมแนะนำให้คุณ ขายออกไปก่อนครับ ขายออกไปก่อนเลยนะฮะ ไปศึกษาให้ดีซะก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาลงทุนใหม่ มันไม่ มันไม่สายเกินไปหรอกครับ เพราะว่าทำแบบนี้จะเป็นการดีกับเงินในกระเป๋าของคุณครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ ยี่สิบสอง เค เค พี เค เค พี อ่า เพื่อนๆดูกราฟมากับผมหลายคลิปแล้วนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ วิเคราะห์ดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้น หรือ sideway หรือขาลงนะฮะ อันนี้ผมไม่บอกนะ เพื่อนๆต้องรู้เองนะฮะ ทรงแบบนี้ เดี๋ยวผมใบ้ให้ด้วยแล้วกันนะ นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่ดูออกนะครับ แสดงว่าคุณพัฒนาไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะ ตัวถัดไปครับ เอ็น อี อาร์ นะครับลำดับที่ ยี่สิบสาม ชัดเจนครับ พักตัวนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อนะแสดงว่า เป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งแล้วครับสำหรับ เอ็น อี อาร์ นะ เพราะว่าการการขึ้นมารอบก่อนหน้านี้ของเขาเนี่ยเขาจะพักตัวค่อนข้างนาน อย่างชุดนี้ที่ break high มาเนาะ แล้วก็พักตัวออกเป็นเดือนเลยนะผมว่าเท่าที่ดู นะพักตัวตั้งแต่ สิบห้า เดือนหกนะครับ เพิ่งมา break high รอบนี้ที่วันที่สามเดือนแปดโอ้พักตัว <laughs> เดือนหกมาเดือนแปดเลยอะเออนะสองเดือนเลยนะฮะ พอ break high เสร็จปุ๊บ รอบนี้นะครับ ขึ้นไปพักตัว สองวันนะครับ ขึ้นหนึ่ง สอง แล้วก็พักตัวสองวันแล้วทะลุ high ต่อ แปลว่าไปแล้วฮะ ขึ้นจริงแล้วชุดนี้นะครับ ถ้ามีการพักตัวอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อแล้วครับสำหรับ เอ็น อี อาร์ ตัวที่ยี่สิบสี่ธานีครับ ธานีพยายามมากที่จะออกจากกรอบ สี่จุดสองหก นะ พยายามจริงๆนะครับ แสดงว่าเขาอยากเปลี่ยนเทรนแล้วล่ะนะ ก็เอาใจช่วยครับ ขอให้ผ่าน สี่จุดสองหก ไว้ให้ได้ครับ เพื่อนๆนักลงทุนรออยู่ ตัวที่ยี่สิบห้าครับ เจ เอ็ม ที นะ เจ เอ็ม ที ก็ต่อต้านนะครับ เทรนด์หลักๆเขาก็เป็น เป็นอะไรเอ่ยนะ ผมให้เพื่อนๆ ทายดีกว่านะ ให้เพื่อนๆวิเคราะห์ดูนะครับ เทรนด์หลักๆเขาเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมใบ้ให้ขนาดนี้นะครับ อืมแล้วตอนนี้ก็ปิดจ่อ high ด้วย สามสิบเอ็ดจุดห้า high ที่ สามสิบจุดห้า วันนี้ปิดจ่อ high นะครับ พรุ่งนี้มีโอกาสเปิดโดดนะครับสำหรับ เจ เอ็ม ที ตัวถัดไปครับ ตัวที่ ยี่สิบหก ดี โอ ดี ดี โอ ดี ยังนะครับ ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่า รูปทรงของเขานะครับ เป็นขาขึ้น ต่อเนื่องมา โอเคนะครับเนี่ยฮะ แต่ว่ายังยังอยู่ในกรอบนี้นะยังยังพักตัวอยู่นั่นเอง หลังจากทำ high ล่าสุด แท่งเขียวแท่งนี้ นะทำ high เสร็จปุ๊บก็พักตัว ยังไม่ออกจากกรอบอีกนะ เอออาจจะพักนานหน่อยนะครับ แต่ก็เอาเข้า list ไว้แล้วกันนะ เผื่อมันออกจากกรอบเมื่อไหร่ คุณจะได้ตามทัน ต่อไปนะครับ ตัวที่ ยี่สิบเจ็ด เป็น warrant นะครับ ผมหานะครับ ไปตัวที่ ยี่สิบแปด เลย เอส ที เอ เอส ที เอ อ้าวไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว แต่ว่านะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อก็ได้ ต้องรอให้เขาทะลุ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้เคลียร์ให้เคลียร์ตัวนี้นะฮะ เคลียร์ตัวที่เขาหลุด Dow Theory ลงมาเนี่ย ให้มันเคลียร์ก่อน แล้วก็ย่อลงไม่หลุด low แล้วทำ high ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแบบนี้ถึงจะ เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะสำหรับ เอส ที เอ ต่อไปนะครับ ที พี ซี เอช ที พี ซี เอช เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เออ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเขาจะเสียทรงเขาต้องหลุด สิบสอง บาทนะบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นก็รอนะฮะ รอจุดกลับตัว แล้วก็ไปไปลุ้น ถ้าจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บก็ไปลุ้น high ที่ สิบสี่จุดห้า ได้ครับสำหรับ ที พี ซี เอช ตัวสุดท้ายนะครับ เอเชียน โอ้โห ทำ high ไปแล้วนะฮะ ก็ตั้งแต่ทำ high มาวัน วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดสิงหาเนี่ย วันนี้เขาก็วิ่งต่อเลย ยังไม่พักนะครับสำหรับเอเชียนก็ยังคงเป็นขาขึ้น เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะ แต่เพื่อนๆ อย่าพึ่งนะครับ มันทำ high มาสองวันแล้วนะเพื่อนๆ อย่าพึ่งไป ลงทุนกับเขานะ เพราะว่าเขาขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนไปเริ่มตรงนี้นะ สิบเอ็ดจุดสี่ นะ เพื่อนๆต้อง stop loss ที่ เก้าจุดเจ็ด เลยนะ มันหลายบาทเลยนะครับ ถ้าคุณทำเป็นไม่เป็นเนี่ย คุณเข้าไปซื้อเลยเนี่ย เวลาราคามันเหวี่ยงนิดนึง พอร์ตคุณลบไปหมื่นหนึ่งไปสองหมื่นนี่ โอ้โหเครียดเลยนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งตามนะ รอให้เขาพักตัวก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเอเชียน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นทั้ง สามสิบ ตัวในวันนี้นะ ก็มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตัวที่เลือกเป็นเทรนขาขึ้น เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เห็นไหมว่าสภาพตลาดอาจจะเป็น sideway down ก็จริงนะครับ แต่ว่าหุ้นรายตัวหลายๆตัวก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ก็สามารถวางแผนทำการบ้านกันได้นะครับ แล้วก็ฝากอีกทีนึงนะไอ้เรื่องทำการบ้านเนี่ยขอฝากอีกทีนึงเลยนะครับ ว่าคุณต้องเข้าในจุดที่คุณรับที่ราคานั้นได้นะครับ แล้วก็ มีจุด เอส แอล ที่ชัดเจน แล้วก็มีจุดขายทำกำไรที่ชัดเจนนะครับ มีระเบียบวินัยกับแผนนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็โอ้โหยาวยาวกว่าทุกๆคลิปเลยนะครับ ถ้าผมพูดเร็วนะครับ ถ้าผมพูดเร็วเกินไปนะ เพื่อนๆกด กดลดความเร็วลด speed ลงนะครับ ใน YouTube จะมีช่องลด speed เนาะ มีหลังไมค์มาว่าผมพูดเร็วไป <laughs> ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดเร็วเกินไป เพราะว่าหุ้นมีจำนวนเยอะมากนะครับ ผมก็ไม่อยากให้รายการยาวเกินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในหุ้นเด่นรอบวันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ